ชาวลัคนาราศีพิจิก ชีวิตของท่านกำลังจะสนุกขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่าดาวอังคารย้ายเข้าสู่เรือนมรณะ เปิดโอกาสให้ท่านเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าจะเปลี่ยนลุคใหม่หรือหางานใหม่ ดาวศุกร์เข้าสู่เรือนลาภะ โชคลาภกำลังมา ท่านอาจได้โบนัสหรือลูกค้าใหญ่ใจปั้ม ดาวอาทิตย์ในเรือนกัมมะ งานรุ่งค่ะ อาจได้รับโปรเจกต์เด็ดๆ หรือได้เลื่อนตำแหน่งแบบฮือฮาแต่ระวังดาวพฤหัสในเรือนปัตตนิ ท้าทายให้ท่านต้องพัฒนาทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่น เตรียมพร้อมรับมือดีๆ แล้วชาวลัคนาราศีพิจิกจะก้าวกระโดดไปอีกขั้น เชิญดูคลิปเต็มนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเรียนดวงกับบรมครูโหรพัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรซึ่งเป็นลูกของอาจารย์พัฒนานะคะวันนี้เรามาดูกันว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 สิงหาคม 2567 จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ในช่วงนี้เรามีดาวสำคัญที่โคจรยกย้ายราศีถึง 3 ดวงด้วยกันค่ะ เริ่มจากวันที่ 17 สิงหาคม ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนกัมมะของชาวลัคนาราศีพิจิกจะยกย้ายจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีสิงห์ ต่อมาวันที่ 26 สิงหาคม ดาวอังคารซึ่งเป็นเจ้าเรือนลัคนาและเจ้าเรือนอริจะย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมถุนซึ่งเป็นเรือนมรณะ และสุดท้ายวันที่ 27 สิงหาคม ดาวศุกร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนปัตตนิและเจ้าเรือนวินาศจะย้ายจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกันซึ่งเป็นเรือนลาภะ การโคจรยกย้ายของดาวทั้ง3นี้จะส่งผลกระทบอย่างมากต่อชีวิตของชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงนี้ค่ะ เรามาค่อยๆไล่เรียงกันนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคมนี้ เรือนปัตตนิของชาวลัคนาราศีพิจิกจะคึกคักเป็นพิเศษค่ะ เพราะมีดาวหลายดวงมารวมตัวกันที่นี่ ทั้งดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี และดาวมฤตยู ช่วงนี้เรื่องความสัมพันธ์และการร่วมงานกับคนอื่นจะโดดเด่นมากๆค่ะ ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาและเจ้าเรือนอริของชาวลัคนาราศีพิจิกมาสถิตอยู่ในเรือนปัตตนิ ทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกอยากจะสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ หรืออยากจะทำงานร่วมกับคนอื่นมากขึ้นค่ะ แต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ บางทีท่านก็อาจจะใจร้อนไปหน่อย อาจมีปากเสียงกันบ้าง ซึ่งถ้าหากว่าควบคุมได้ก็จะเป็นพลังที่ดีมากๆเลยค่ะ ดาวพฤหัสบดีเจ้าเรือนกระดุมพระและเจ้าเรือนปุตตะมาอยู่ในเรือนปัตตนิ จะนำโชคมาให้ค่ะ เช่นท่านอาจจะมีเพื่อนมาชวนทำธุรกิจหรือว่าได้ลูกค้าใหญ่จากคนแนะนำนะคะ แต่ว่าก็ให้ค่อยๆพิจารณาให้ดีๆด้วยค่ะ ส่วนดาวมฤตยูที่มาอยู่ณเรือนปัตตนิก็น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ อาจจะทำให้ชีวิตของชาวลัคนาราศีพิจิกเปลี่ยนแปลงแบบไม่ทันตั้งตัว บางทีความสัมพันธ์เก่าๆอาจจะจบลงนะคะ แต่ก็เปิดทางให้คนใหม่ๆเข้ามา ท่านมีโอกาสจะได้เพื่อนร่วมงานใหม่ที่ถูกคอ หรือเจอหุ้นส่วนธุรกิจที่ใช่เลยก็ได้ค่ะและนอกจากเหล่าดวงดาวที่ได้กล่าวถึงไปแล้วนะคะ ยังมีวันสำคัญอีก 3 วันที่จะนำการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจมาสู่ชีวิตของชาวลัคนาราศีพิจิก วันสำคัญ 3 วันนี้ได้แก่วันที่ 17 วันที่ 26 และวันที่ 27 สิงหาคม โดยแต่ละวันมีความพิเศษดังนี้ค่ะ วันที่ 17 สิงหาคม ฉัตรขอเรียกว่าเป็นวันที่ดาวอาทิตย์ส่องสว่างให้อาชีพของชาวลัคนาราศีพิจิกรุ่งโรจน์ค่ะ เพราะว่าวันนี้ดาวอาทิตย์โคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ซึ่งเป็นเรือนกัมมะของท่านนะคะ เปรียบเสมือนดาวอาทิตย์ส่องแสงสว่างลงมาที่เส้นทางอาชีพของท่านโดยตรงค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกจะรู้สึกเหมือนมีพลังงานเต็มเปี่ยมในการทำงาน แหมเหมือนกับว่ามีใครมาติดหลอดไฟ LED 100 วัตต์เอาไว้เหนือโต๊ะทำงานของท่านเลยนะคะ เพราะว่าความสว่างไสวของดาวอาทิตย์จะสะท้อนถึงความโดดเด่นของท่านในที่ทำงานค่ะ เจ้านายจะเห็นความสามารถของท่านเป็นพิเศษ นี่ถือว่าเป็นโอกาสทองที่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะได้โชว์ฝีมือค่ะ แต่ก็อย่าลืมว่าแสงที่ร้อนเกินไปก็อาจจะทำให้ผู้อื่นรู้สึกอึดอัดได้ ก็ขอให้ใช้พลังของดาวอาทิตย์เป็นประโยชน์ แต่ก็ต้องระมัดระวังไม่ให้กระทบกระทั่งกับเพื่อนร่วมงานนะคะ ทำงานให้สว่างไสวเหมือนดาวอาทิตย์ แต่อย่าลืมว่าดวงจันทร์และดวงดาวอื่นๆ ก็มีความสำคัญในทีมของคุณเช่นกันค่ะ การทำงานร่วมกันเป็นทีมก็จะช่วยให้ประสบความสำเร็จได้มากกว่าค่ะ และถ้ามีโอกาสได้นำเสนองาน ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิก เตรียมตัวให้พร้อมและทำให้ดีที่สุดนะคะ นี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในอาชีพของท่านค่ะ ใช้โอกาสนี้วางแผนอนาคต ไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนตำแหน่ง การเปลี่ยนสายงาน หรือว่าเริ่มธุรกิจใหม่ แหมขอใช้คำว่าวันนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกคือดวงอาทิตย์ดวงน้อยๆในที่ทำงานค่ะส่องแสงให้สว่างแต่อย่าลืมส่องให้คนอื่นเห็นทางด้วยแล้วท่านจะก้าวไปสู่ความสำเร็จอย่างเจิดจรัสแน่นอนค่ะวันที่ 26 สิงหาคมฉันขอเรียกว่าเป็นวันที่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะผลัดใบเพื่อผลิบานนะคะอันเนื่องจากวันนี้ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาของท่านโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนซึ่งเป็นเรือนมรณะค่ะเวลาพูดถึงเรือนมรณะท่านอาจจะรู้สึกไม่ค่อยชอบใจไม่ชอบคำว่ามรณะนะคะแต่ฉันอยากจะขอเชิญชวนให้ท่านคิดว่าเหมือนท่านกำลังจะเข้าห้องซาวน่าที่มันร้อนระอุค่ะมันอาจจะทำให้ท่านเหงื่อท่วมแต่พอออกมาแล้วท่านจะรู้สึกสดชื่นและเบาตัวขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อค่ะดังนั้นวันนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกอาจจะรู้สึกเหมือนมีพลังลึกลับมากระซิบบอกให้ท่านเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะท่านอาจจะเจอกับสถานการณ์ที่ท้าทายทำให้ท่านต้องคิดนอกกรอบหรือว่ามองโลกในมุมที่ไม่เคยมองมาก่อนโดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองหรือว่าเรื่องการลงทุนนะคะก็น่าจะมีโอกาสทางการเงินที่น่าสนใจผ่านเข้ามาให้ชาวลัคนาราศีพิจิกได้พิจารณาค่ะและก็ถือเป็นวันที่ท่านจะได้มีโอกาสเคาะประตูหัวใจค่ะจะได้ถามตัวเองว่าอะไรคือสิ่งที่ท่านอยากเปลี่ยนแปลงในชีวิตจริงๆการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่มักต้องใช้เวลานะคะเหมือนการปลูกต้นไม้ท่านไม่สามารถทำให้ต้นไม้ขึ้นได้เร็วๆเร็วๆได้นะคะแต่ท่านสามารถให้น้ำให้ปุ๋ยดูแลอย่างดีค่ะดังนั้นยังไม่ต้องรีบร้อนตัดสินใจอะไรในวันนี้โดยเฉพาะในเรื่องเงินหรือความสัมพันธ์ที่สำคัญสำคัญค่ะและก็มาถึงวันที่ 27 สิงหาคมค่ะฉันขอบอกว่าวันนี้เป็นวันที่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะเฉิดฉายในวงสังคมค่ะเพราะว่าดาวศุกร์โคจรยกย้ายเข้ามาสู่ราศีกันซึ่งเป็นเรือนลาภะของท่านค่ะการที่ดาวศุกร์เข้ามาอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยมันเปรียบเหมือนกับว่าท่านได้รับเชิญให้ไปงานปาร์ตี้พิเศษมีแต่แขก VIP ทั้งนั้นเลยนะคะก็จะเต็มไปด้วยคนที่น่าสนใจมีโอกาสทองรออยู่ทุกมุมค่ะวันนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกจะรู้สึกเหมือนมีออร่าเปล่งประกายรอบตัวเลยนะคะใครๆก็อยากเข้ามาทักทายค่ะไม่ว่าจะเพื่อนเก่าไม่ว่าจะเพื่อนใหม่ก็จะเข้ามาหาท่านแล้วไม่ได้มาเฉยๆค่ะมาพร้อมกับข่าวดีมาพร้อมกับโอกาสที่น่าสนใจ อาจจะเป็นงานใหม่ เป็นโปรเจกต์เจ๋งๆ หรือว่าโอกาสทางธุรกิจที่ชาวลัคนาราศีพิจิกไม่เคยคิดฝันมาก่อนค่ะ แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าทุกคำชวนจะน่าสนใจเสมอไปนะคะ ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกใช้เสน่ห์ใช้ไหวพริบของท่านให้เป็นประโยชน์ค่ะ ดังนั้นเวลาที่มีใครเสนออะไรมาให้นับ 1-3 ก่อน หรือว่าอาจจะนับ 1-10 นะคะ ใช้เวลาพิจารณาก่อนจะตอบรับนิดนึง พิจารณาว่ามันสอดคล้องกับเป้าหมายระยะยาวของท่านหรือเปล่าก็ถือเป็นโอกาสทองในการขยาย connection ค่ะ ตอนนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกกำลังหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งมิตรภาพและโอกาสนะคะ บางเมล็ดก็อาจจะงอกงามเป็นดอกไม้สวยทันที แต่ว่าบางเมล็ดก็อาจต้องใช้ระยะเวลาค่ะ แต่ความสัมพันธ์ที่แท้จริงก็ต้องการการดูแลต้องการการเอาใจใส่นะคะ ถ้าหากว่าท่านแบ่งปันความจริงใจ ท่านก็จะได้มิตรภาพที่งดงามกลับมาค่ะหลังจากที่เราได้พูดถึงวันสำคัญทั้ง3วันแล้ว ตอนนี้เรามาดูภาพรวมของดาวดวงอื่นๆ ที่จะส่งผลต่อชาวลัคนาราศีพิจิกตลอดช่วงนี้กันนะคะ ตอนนี้ดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะและเจ้าเรือนลาภะของท่านกำลังอยู่ในเรือนสุภะค่ะ ก็จะเปิดโอกาสให้ชาวลัคนาราศีพิจิกได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอย่างไม่มีขีดจำกัดค่ะ เหมือนกับว่าสมองของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ พร้อมรับความรู้ทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาต่อ การเรียนภาษาหรือว่าการท่องเที่ยวเพื่อเปิดโลกทัศน์นะคะ นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะได้ขยายความรู้ขยายสติปัญญาของท่านค่ะ ในขณะเดียวกันดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะนะคะ ตอนนี้สถิตอยู่ในเรือนพันธุก็เป็นการเตือนให้ชาวลัคนาราศีพิจิกใส่ใจเรื่องครอบครัว ใส่ใจเรื่องบ้านมากขึ้น ท่านอาจรู้สึกว่าความรับผิดชอบหนักขึ้น แต่ว่านี่ก็เป็นโอกาสที่จะสร้างความมั่นคงให้กับคนที่ท่านรักค่ะ การทุ่มเทเพื่อครอบครัวอาจจะเหนื่อย แต่ผลลัพธ์ที่ได้คุ้มค่าแน่นอนค่ะ ส่วนพระราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ ตอนนี้สถิตในเรือนปุตตะ ก็อาจจะทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกเกิดความไม่แน่นอนในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์หรือว่าความสัมพันธ์กับลูกหลานนะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังในการตัดสินใจในเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับการลงทุนและการเสี่ยงโชคค่ะนอกจากดวงดาวที่เราได้พูดถึงไปแล้ว ยังมีดาวดวงสำคัญที่ชาวลัคนาราศีพิจิกต้องจับตามองเป็นพิเศษ นั่นก็คือ ดาวจันทร์ค่ะ ดาวจันทร์เปรียบเสมือนกระจกสะท้อนอารมณ์ของเราค่ะ เพราะว่าดาวจันทร์เคลื่อนที่เร็วค่ะ ประมาณ 2 วันครึ่งก็ย้ายเปลี่ยนราศีแล้วนะคะ ก็จะทำให้อารมณ์และความสนใจของเราเปลี่ยนแปลงไปด้วย มาดูกันว่าในแต่ละช่วงดาวจันทร์จะส่งผลต่อชาวลัคนาราศีพิจิกอย่างไรบ้างค่ะ วันที่ 16 กับ 17 สิงหาคม ดาวจันทร์สถิตณเรือนกดุมภะ ก็เหมาะมากในการที่จะจัดการเรื่องการเงิน วางแผนการออมหรือว่าสำรวจทรัพย์สินนะคะ วันที่ 18 กับ 19 สิงหาคม ดาวจันทร์ย้ายเข้าสู่เรือนสหัชชะ การสื่อสารจะราบรื่น เป็นจังหวะดีสำหรับการประชุม การนำเสนองาน หรือการไปทริปสั้นๆกับเพื่อนค่ะ วันที่ 20 กับ 21 ดาวจันทร์เข้าสู่เรือนพันธุ เหมือนกับว่าชาวลัคนาราศีพิจิกได้กลับบ้านหลังจากเดินทางไกลค่ะ ก็ขอให้ท่านให้เวลากับครอบครัว จัดบ้านให้น่าอยู่ หรือทำอะไรที่ช่วยเสริมช่วยเติมพลังใจนะคะ วันที่ 22 กับ 23 ดาวจันทร์สถิตณเรือนปุตตะ เป็นวันที่ความคิดสร้างสรรค์ของท่านโลดแล่นค่ะ ท่านอาจจะทำงานอดิเรกใหม่ๆ หรือว่าอาจจะพักผ่อนสบายๆก็ได้นะคะ วันที่ 24 กับ 25 สิงหาคม ดาวจันทร์ย้ายเข้าสู่เรือนอริค่ะ ก็ขอให้ใช้ 2 วันนี้ในการจัดระเบียบงานหรือท่านอาจจะตรวจสุขภาพประจำปีค่ะ วันที่ 26 กับ 27 ดาวจันทร์เข้าสู่เรือนปัตตนิ เป็นวันที่ท่านจะได้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคู่ครอง คนรัก กับหุ้นส่วน กับคู่สัญญา ก็เรียกว่าเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีทั้งในชีวิตส่วนตัวและในหน้าที่การงานนะคะ วันที่ 28 กับ 29 สิงหาคม ดาวจันทร์สถิตณเรือนมรณะ แหมเวลาพูดถึงเรือนมรณะ ก็อาจจะรู้สึกเหมือนกำลังดูหนังดราม่าค่ะ ขอให้ใช้ 2 วันนี้ทบทวนตัวเองนะคะ อาจจะถึงเวลาที่ต้องปล่อยวางบางอย่างเพื่อก้าวต่อไปข้างหน้าค่ะ และวันที่ 30 กับ 31 สิงหาคม ดาวจันทร์สถิตอยู่ณเรือนสุภะ เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือว่าวางแผนการเดินทางในอนาคตค่ะ การที่เราเข้าใจการโคจรของดาวจันทร์ก็เป็นการช่วยให้เราใช้โอกาสในแต่ละวันให้เต็มที่ค่ะ หลังจากที่เราได้เห็นถึงอิทธิพลของดาวจันทร์ที่มีต่อชีวิตประจำวันของชาวลัคนาราศีพิจิกแล้ว ต่อไปเรามาดูอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ควรคำนึงถึงในการวางแผนชีวิต นั่นคือวันทำการมงคล ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เราจะไม่ประกอบพิธีกรรมมงคลนะคะ วันห้ามทำการมงคลในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 สิงหาคม 2567 ได้แก่วันที่ 17 19 23 24 26 29 30 และ 31 สิงหาคมค่ะ ก่อนจากกันหากชาวลัคนาราศีพิจิกต้องการดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก ดูฤกษ์ยามสำหรับโอกาสสำคัญ พิธีกรรมมงคลต่างๆ หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ขอบพระคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ และฉัตรขอกราบอวยพรให้ชาวลัคนาราศีพิจิก มีสติ มีปัญญาในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น ขอให้ท่านประสบความสำเร็จ มีความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย รุ่งเรือง รุ่งโรจน์ ตลอดช่วงเวลานี้และตลอดไปค่ะ